สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ตื่นขึ้นมาเห็นหมอก หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตก ก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศหมอกลง อยู่แถวๆหน้าบ้าน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งสา ว่าหมอกเป็นจั่งใด เมืองฝนตกอยู่ข้างๆบ้าน น้ำเต็มอยู่ แสดงว่าก็สิเข้าฤดู ฤดูหนาวแล้วตินี่ ใกล้สิออกพรรษาแล้ว เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงกระโพก ยินเสียงพลุหมอกลง หมอกลง มื้อนี้มีภารกิจ วันหยุด วันเสาร์ เบิ่งมาส่องเบิ่งหมอกอยู่สา เป็นจั่งใดนี่ อ่า บรรยากาศเมืองในหมอก เมืองในหมอก เมืองในหมอก โอ้นะ เข้าท่าเว้ยสาปีนี้คือบ่มีบัวบ่นี่หมอกลงแบบหลายเอ้ย นี่สระน้ำ ปีนี้ ปีว่างหั้นนี่บ่ได้ บ่ได้กินปลา บ่ได้ตึกแห แต่ว่าปีนี้ ปีนี้สิได้ตึกแหหรือบ่ได้ตึกแหก็เบิ่งกัน แล้วแต่โอกาส กาลเวลาที่ว่างเว้น อื้อเออ เข้าท่า หมอกลงอย่างหนาแน่น ได้รู้ได้รู้แล้วว่ามีหมอก แถวนี้มีอิหยังแหน่นี่ผักกะแยงบ่ มีผักกะแยงบ่ เดี๋ยวย่างเบิ่งหมอกเบิ่งหยังก่อนก่อน จักคราว แมงกะบี้สีดำ อืม อิหยังนี่ ผักกะแยงผักกะแยง สามารถเก็บไปใส่ต้มปลาได้ เอาละ ปึ๊บ มีปลาบ่อนบ่ เดินแถวนี้มันเป็นเดิน อั่น เป็นเดินหม้องซีดเบ็ดเขาเจ้าตั่วนี้ สระเราอยู่แต่ว่าหั้น ปลาเขาเจ้าเอาไปกิน อ้าว ย่าง เลาะนำคันแท อันนี้เห็ด เห็ด เห็ดอิหยังนี่ กินบ่ได้ดอก เบื่อ อืม อืม เช้าๆมาหน้าบ้าน มีหมอก มีหมอก มีหมอกเทื่อแรกในปีนี้ซั่นตั่วล่ะนี่ ถือว่าเป็นปีแรก โอ้ ถือ ถือว่าเป็นมื้อแรกของหมอกลง พอก่อน จักหน่อยไปหาเปิดห้องอัดเฮ็ดเวียก